สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ pH ของสารละลายนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะคะลูก สำหรับ pH ของสารละลายเราคุ้นชินกันมาดีนะคะ เพราะเราทราบว่า pH เนี่ยเป็นสเกลที่บอกความเป็นกรดเบสให้กับเรานะคะ แล้วทีนี้แล้ว pH ล่ะคะ มันคืออะไรนะคะ ที่แท้จริงคืออะไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ซึ่ง pH เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นค่าที่แสดงความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนะคะไฮโดรเจนไอออนหรือ H บวกหรือที่เราเรียกว่าไฮโดรเนียมไอออนก็ได้นะคะ หน้าตาจะมีอยู่ 2 รูปนะคะ ใช้บอกความเป็นกรดเบสของกรด หรือเบสในสารละลายนะคะ ซึ่งเราสามารถเข้าสูตรเพื่อหาค่า pH เนี่ยนะคะที่บอกความเข้มข้นเนี่ย ได้จาก pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออน และเรียนจดสูตรนี้ลงสมุดเลยนะคะ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนทำไมถึงจะต้องใช้ลอการิทึมเข้ามาช่วยนะคะ การบอกค่า pH ถ้าเราบอกเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยนะคะ เราจะต้องแปลความหมายอีกครั้งหนึ่งแล้ว ส่วนมากนะคะ ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนในสารละลายเนี่ย มักจะเป็นเลขเป็นสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะค่อนข้างที่จะดูยากนะคะ เราเลยต้องใช้ลอการิทึมเนี่ยเข้ามาช่วย แล้วบอก pH นะคะบอกความเป็นกรดเบสโดยใช้ pH ของสารละลายแทนนะคะ บอกด้วยค่า pH แทนนะคะ ซึ่ง นะคะ ค่า pH เนี่ย เราจะหาได้จากการ take log เข้าไปนะคะ ซึ่งมีสเกลที่บอกความเป็นกรดเบสตั้งแต่ 1ตั้งแต่ 0 1 2 3 จนไปถึง 14 ถูกต้องไหมคะ ซึ่งถ้า pH ของสารละลายน้อยกว่า 7 นะคะ แสดงว่าสารละลายนั้นเนี่ยมีสมบัติเป็นกรด ถูกต้องไหมเอ่ย และสารละลายที่มี pH มากกว่า 7 นะคะ คือสารละลายที่มีสมบัติเป็นเบสนะคะ ส่วนสารละลายที่มี pH เท่ากับ 7 นะคะ คือสารละลายที่มีสมบัติเป็นกลางนะคะ ตรงนี้ทบทวนให้ทราบ ตั้งแต่ที่เราได้เรียนมาในเรื่องของกรดเบสเราก็ทราบกันดีแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า pH เนี่ย ที่เรา take log ลงไปเนี่ยเราจะหาความเข้มข้นอ๋อสามารถหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หรือบ่งบอกออกมาเป็นค่า pH ได้ยังไงนะคะ ยกตัวอย่างครูขอยกตัวอย่างเช่น การหาน้ำบริสุทธิ์ที่ 25 องศานะคะ มีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 1 คูณ 10 กำลัง 7 โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ น้ำบริสุทธิ์นี้นะคะจะมี pH เท่าไหร่ นะคะทำยังไงเอ่ย เราใช้สูตรได้เลยนะคะจาก pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออน ตรงนี้โจทย์ให้ความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนมาแล้ว เราก็สามารถแทนค่าได้เลย เพราะฉะนั้น pH ก็จะเท่ากับ ลบล็อก1คูณ10กำลังลบ7ถูกต้องไหมคะ เรา take log เข้าไปนะคะ เริ่มจากการเอาเลขชี้กำลังเนี่ยออกมานอก log ก่อนนะคะลบ7เจอลบก็จะเท่ากับ 7 ถูกไหมคะ จากนั้น take log เข้าไปนะคะ ได้ 7 นะคะ log 10 นะคะ ลบนะคะ ลบ log ตรงนี้ก็ take เข้าไปนะคะ ลบด้วย log 1 นะคะ โดยก็จะได้เท่ากับ 7 log 10 นะคะ log 10 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ลบด้วย log 1 ซึ่ง log 1 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ เพราะฉะนั้น pH ของน้ำบริสุทธิ์เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 7 นะคะ นี่คือการคำนวณหาค่า pH ของสารละลายนะคะ โอเคไหมเอ่ย ทีนี้ pH ของสารละลาย ถ้าเป็นสารละลายบ้าง ถ้าเป็นสารละลายเบสบ้างล่ะคะ เมื่อกี้ถ้าเป็นสารละลายกรดนะคะ เราก็จะได้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนออกมาได้เลย ส่วนถ้าเป็นสารละลายเบสนะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ คือความเข้มข้นของ OH ลบหรือไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ ซึ่งเวลาเราคำนวณหาค่า pH เนี่ยนะคะ เราจะต้องคำนวณจากค่า pOH ก่อนนะคะ เพราะเรามีค่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอโทษทีค่ะ ไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่นะคะ สูตรก็คล้ายคลึงกันค่ะ จาก pH นะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็น pOH เท่ากับลบล็อกไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ จดสูตรลงสมุดเลยนะคะลูก pOH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ทีนี้เวลาเราพูดถึงหรือบ่งบอกความเป็นกรดเบสของสารละลายเนี่ย เรามักจะไม่คุ้นชินกับการบอกเป็นค่า POH ถูกต้องไหมเอ่ย เรามักจะบอกเป็นค่า pH นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จาก POH เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็น pH ได้จากสูตรนี้นะคะ นั่นก็คือ pH บวก POH เท่ากับ 14 โอเคไหมคะ ถ้าเป็นสารละลายเบส นักเรียนทราบความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน นักเรียนมาหาค่า POH ก่อน จากนั้นเปลี่ยนเป็น pH โดย pH บวก POH เท่ากับ 14 นะคะ ย้ายข้างหา pH ก็จะเท่ากับ 14 ลบ POH ถูกต้องไหมเอ่ย โอเคไหมคะ ลองมาคำนวณกันดูนะ ให้นักเรียนไปลองคำนวณโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ โดยโจทย์ตัวอย่างที่ 1 ให้คำนวณลงสมุดดูนะคะ โจทย์ข้อที่ 1 เขาให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนแบบนี้จะทำให้เราสามารถหาค่า pH ของสารละลายออกมาได้เลยนะคะ ให้นักเรียนคำนวณโจทย์ข้อนี้ลงในสมุดนะ โจทย์ข้อนี้นะคะบอกเป็นค่า pH มานะคะ ให้เราคำนวณหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะคะไฮโดรเนียมไอออน H3O บวกมีความเข้มข้นเท่าไหร่ โอเคไหมคะ ให้นักเรียนลองคำนวณนะคะ โจทย์อีกข้อนี้นะคะ ลงในสมุดให้เรียบร้อย โอเคเนาะ ทีนี้เวลาที่เราวัด pH ของสารละลายเนี่ยนะคะ เรามีเครื่องมือในการวัดเนี่ยต่างๆนะคะ ครูขอยกตัวอย่างที่เราใช้ในห้องปฏิบัติการเนาะ ก็จะมี pH meter นะคะ เครื่องมือตัวนี้นะคะ สามารถวัด pH ของสารละลายเนี่ยได้แม่นยำที่สุดนะคะ เพราะว่าไอตัวอิเล็กโทรดนะคะ ตัวอิเล็กโทรดตัวนี้นะคะจะค่อนข้าง sensitive หรือสามารถบอกค่า pH ได้อย่างแม่นยำ โดยพอเราเอาไปจุ่มในสารละลายนะคะ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลแสดงเลยว่าสารละลายของเรามีค่า pH เท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวต่อมาตัวนี้ก็เรียก pH meter แต่เป็นแบบพกพานะคะ เอาไว้ใช้งานเวลาที่ออกไปนอกสถานที่เพื่อไปวัด pH ของน้ำ pH ของดินในป่าหรือในสถานที่ที่ไกลจากห้องปฏิบัติการนะคะ ถ้าอยากได้ความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ก็ให้เก็บตัวอย่างจากสถานที่นั้นๆเนี่ยนะคะ เข้ามาทดสอบค่า pH ด้วย pH meter ตัวที่อยู่ในห้องปฏิบัติการอีกครั้งนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่บอกความเป็นกรดเบสหรือบอกค่า pH ได้นั่นก็คือสารละลาย indicator นะคะ indicator สารละลายตัวนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนสีเมื่อมี pH เปลี่ยนแปลงไปนะคะ จะทำให้เราวัดสเกลนะคะ แล้วบอกค่า pH เป็นสเกลตามสีที่เรามองเห็นนะคะ ทีนี้เรามาดูเมื่อกี้ครูพูดถึงสารละลาย indicator แล้วนะคะ เราจะมารู้จักสารละลาย indicator กันนะคะ สารละลาย indicator เนี่ยบอกความเป็นกรดเบสให้เราได้ยังไง นักเรียนลองมาดูรูปของสารละลาย indicator ที่สามารถบอกให้เราทราบได้ว่าการทำงานของมันเนี่ยบอกได้ยังไงว่าเป็นกรดหรือเป็นเบสนะคะ สารละลาย indicator เนี่ยครูจะ เขาจะกำหนดให้ในรูปของกรดเนี่ยเป็น HIN ลบ ส่วนในหน้าตาของเบสนะคะคือ IN ลบนะคะ เมื่อมันละลายน้ำลูกเอา indicator กรดมาละลายน้ำนะคะ จะทำให้ indicator กรดเนี่ยให้โปรตอนกับน้ำมานะคะ เปลี่ยนมาเป็นไฮโดรเนียมไอออน และเปลี่ยนไปเป็น IN ลบ ก็คือ indicator ในรูปของเบสนะคะ ปฏิกิริยานี้นะคะของ indicator เนี่ยเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับได้ จาก indicator ในรูปของเบสนะคะ เจอกับไฮโดรเนียมไอออนนะคะ ไฮโดรเนียมไอออนก็จะให้โปรตอนแก่ IN ลบหรือ indicator ในรูปเบสทำให้เปลี่ยนมาเป็น indicator ในรูปกรด แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำนะคะ ปฏิกิริยาสามารถเกิดย้อนกลับได้ นี่คือหน้าที่หรือการทำงานของ indicator ทีนี้นักเรียน indicator เนี่ยค่อนข้างจะมีโครงสร้างหรือสูตรโมเลกุลที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ indicator เนี่ยถ้าเราดูจากสมการนะคะ นี่คือสมการของ indicator เมื่อกี้เลยนะคะ จากนั้นถ้าครูหาค่า K ค่าคงที่การแตกตัวนะคะ เราก็จะแทนเป็น KIN นะคะ ก็เอาความเข้มข้นของสารผลิตภัณฑ์นะคะ หาค่าคงที่ธรรมดานะลูกนะ หารด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น โดยไม่รวมของแข็งกับของเหลวตามปกตินี่คือค่าคงที่ จากนั้นนะคะ ถ้ามาเปลี่ยนเป็นหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ครูก็จะย้ายความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาคูณกับ Ka ย้าย Ka กลับมาด้านนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ ได้เป็นแบบนี้ ได้เป็นสมการนี้เกิดขึ้นมา จากนั้นทำไงคะ ครูต้องการหา pH ลูก ครูบอกว่าครูจะ take log เข้าไป นี่ take log เข้าไปในความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน take log เข้าไปในสมการด้านหลังคือ Ka take log เข้าไปในความเข้มข้นสมการตรงนี้ จากนั้นนะคะครูย้ายสมการนะคะ ครูก็จะได้ค่า pH ลูกตัวนี้นะคะลูก ลบ log ความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนนักเรียน มันคือค่า pH ถูกต้องไหมเอ่ย ใช่ไหม เพราะ pH หาได้จากลบ log ความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือค่า pH อยู่แล้วนะคะ pH ก็จะเท่ากับ pKa ลบ log ความเข้มข้นของ HIN ส่วนด้วยความเข้มข้นของ IN ลบนะคะ ตรงนี้คือสูตรที่ใช้หาค่า pH จาก indicator นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนเอาไว้ไปเรียนการคำนวณหาในระดับสูงต่อไป เพียงแต่ว่าตรงนี้ครูจะอธิบายเกี่ยวกับการบ่งบอกความเป็นกรดเบสของสารละลาย เราสามารถดูได้จากเทอมหลังได้เลย ถ้าค่าความเข้มข้นของ HIN ส่วนด้วย IN ลบ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 นะคะ เรา indicator จะแสดงสีของคู่กรดให้เราเห็นนะคะ ถ้าความเข้มข้นของ IN ลบส่วนด้วย HIN มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 นะคะ indicator จะแสดงสีของคู่เบสให้เราเห็นนะคะ ส่วนถ้าค่าความเข้มข้นของ HIN เท่ากับ IN ลบนะคะ indicator จะแสดงสีผสมของ HIN กับ IN ลบให้เราได้เห็น โอเคไหมคะ นี่คือผลการทำนายสีของ indicator ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างลักษณะโครงสร้างของ indicator ตัวนี้ชื่อว่า methylene blue นักเรียนจะเห็นโครงสร้างเป็นวงเบนซีน เห็นโครงสร้างเป็นหมู่ฟังก์ชัน เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ นี่คือ indicator ค่ะ ลักษณะโครงสร้างจะซับซ้อนนะคะ อย่างที่ครูบอก ตัวนี้คือฟีนอฟทาลีนนะคะ โครงสร้างก็จะเป็นวงเบนซีน วงห้าเหลี่ยม มีหมู่ฟังก์ชันเกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็น indicator ที่ชื่อว่า phenol red นะคะ โครงสร้างก็ซับซ้อนเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของ indicator นะคะ สีที่เปลี่ยนแปลงไปนักเรียน ครูจะยกตัวอย่างเช่น ตัวแรกนะคะเมทิลไวโอเลตนักเรียนจะเห็นช่วงการเปลี่ยนแปลงสีของเขานะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงจาก 0 ไปจนถึง 2 เกือบเกือบ 3 นะคะ มันแปลความหมายได้ว่าอย่างนี้ลูก ถ้าสารละลาย เมื่อเราเอา indicator เมทิลไวโอเลตไปทดสอบ ให้สารละลายเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนี่ยลูก มันแปลความหมายได้ว่า pH ของสารละลายเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ลูก น้อยกว่า หรือ pH ของสารละลายเนี่ยจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 สิ่งที่เราเห็นเราจะเห็นเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนถ้า pH ของสารละลายเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 3 กว่าๆนะเกือบ 3 นะคะ 2 กว่าๆนะคะ เราจะเห็นเป็นสีม่วงลูก pH ของสารละลายมากกว่าหรือเท่ากับ 2 เราจะเห็นเป็นสีม่วงนะคะ ส่วนนะคะถ้า pH ของสารละลายอยู่ในช่วง 0 ถึง 2 ลูก เราจะเห็นสีผสมระหว่างสีเหลืองกับสีม่วงนะคะ นั่นก็คือสีน้ำตาลค่ะ นี่คือลักษณะของ pH ในการบ่งบอก pH ของสารละลายของ indicator โอเคนะคะ ลองยกตัวอย่างครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งอันเป็น bromophenol blue นะคะ เขาบอกช่วง pH ระหว่าง 3 ไปจนถึงเกือบ 5 เนาะ4ถึง5นะคะ ครูเอาเป็นว่า3ถึง5แล้วกัน ถ้า pH ของสารละลายอยู่ในช่วง3ถึง5ครูจะเห็นสีผสมระหว่างสีเหลืองกับสีฟ้าถูกต้องไหมคะ นั่นก็คือสีเขียวลูกสีเขียวโอเคไหม ส่วนถ้า pH ของสารละลายน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ครูจะเห็นเป็นสีเหลือง ถูกต้องไหมเอ่ย ส่วนถ้า pH ของสารละลาย มากกว่าหรือเท่ากับ4ถึง5แล้วกันนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ครูจะเห็นเป็นสีฟ้า ประมาณนี้นะคะ นี่คือ pH ของสารละลายค่ะ นักเรียนทีนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้ indicator นะคะ เวลาเขาใช้ indicator หยดลงในสารละลายเนี่ย เขามักจะหยด 2 ถึง 3 หยดค่ะนักเรียน ครูยกตัวอย่างเช่น ครูใช้ methyl red ที่มีช่วงเปลี่ยนแปลงสีในช่วง 4.2 ถึง 6.3 นะคะ ซึ่งสีที่เปลี่ยนแปลงก็คือจากแดงไปเหลืองนะคะ เมื่อหยด methyl red ลงไปนะคะ ถ้าเราปรากฏเห็นสีแดงเนี่ย แสดงว่า pH ของสารละลายเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.2 ค่ะลูก น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4.2 ซึ่งรวม 4.2 ด้วยนะคะ ส่วนถ้าเราเห็นเป็นสีเหลืองนะคะ แสดงว่า pH ของสารละลายเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 6.3 ค่ะนักเรียน เราจะเห็นสีเหลืองซึ่งรวม 6.3 ด้วยมากกว่าหรือเท่ากับ 6.3 ส่วนถ้าเราเห็นสารละลายเป็นสีส้มนะคะ สีส้มแสดงว่า pH ของสารละลายนะคะ อยู่ในช่วง 4.2 ถึง 6.3 นะคะ ซึ่งไม่รวม 4.2 และ 6.3 นะคะ เพราะ 4.2 มันเห็นสีแดงและ 6.3 เราเห็นสีเหลือง โอเคนะคะ ทีนี้นะคะเวลาเขาใช้ indicator เพื่อทดสอบ pH ของสารละลายเนี่ย เขามักจะใช้ indicator มากกว่า 1 ชนิด เพื่อบอก pH ของสารละลายนะคะ ดูตัวอย่างนี้นะคะ สารละลาย X ไม่มีสี เมื่อหยด bromothymol blue ลงในสารละลาย เห็นสารละลายเป็นสีเหลืองนะคะ และเมื่อหยด methyl orange ลงในสารละลาย เห็นสารละลายเป็นสีส้มแดงนะคะ จาก การทดสอบโดยใช้ indicator จงประมาณ pH ของสารละลาย X ให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ นักเรียนดูนะคะ bromothymol blue นะคะ มีช่วงเปลี่ยนแปลงสีในช่วง pH 6.0 ถึง 7.6 นะคะ ซึ่งสีก็คือสีเหลืองไปจนถึงสีน้ำเงินนะคะ ปรากฏว่าสารละลาย X นะคะ ให้สีเหลืองถูกต้องไหมคะ เราแปลความหมายที่ให้สีเหลืองแสดงว่า pH ของสารละลายเป็นไงคะ pH ของสารละลายน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6.0 ถูกต้องไหมเอ่ยนะคะ เมื่อหยด indicator methyl orange นะคะ ให้สารละลายเป็นสีส้มแดงนะคะ แสดงว่า methyl orange เนี่ยเปลี่ยนแปลงสีในช่วงแดงไปถึงเหลืองนะคะ ถ้าเห็นเป็นสีส้มแสดงว่ามันอยู่ในช่วง pH นั้นถูกต้องไหมคะ แสดงว่า pH ของสารละลายเนี่ยอยู่ในช่วง 3.1 ถึง 4.4 นะคะ จากนั้นนะคะเราจะบอกค่า pH ของสารละลาย เราก็จะต้องหา intersect ของ indicator ทั้ง 2 ตัวนะคะ ช่วงที่ซ้อนทับกันนะคะ ดูอันแรก indicator bromothymol blue นะคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6.0 ถ้าครูให้ตำแหน่งนี้คือ 6.0 นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6.0 หมายความว่ารวม 6.0 ด้วย ถ้ารวมครูให้เป็นวงกลมทึบนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6.0 หันลูกศรไปทางซ้ายนะคะ เมื่อเป็น methyl orange นะคะ อยู่ในช่วง 3.1 ครูให้ตรงนี้คือ 3.1 ไปจนถึง 4.4 นะคะ 4.4 เราไม่รวม 3.1 และ 4.4 ครูให้เป็นวงกลมโปร่งนะคะ ทีนี้ลากเส้นตัดนะคะ pH สูงสุดของสารละลายที่เป็นไปได้ จะต้องอยู่ในทั้ง2 indicator ลากเส้นตัดได้ตรงนี้ ถูกต้องไหมเอ่ย และ pH ของสารละลายที่เป็นไปได้ จะต้องอยู่ในทั้ง2 indicator ก็จะต้องอยู่ในตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าครอบคลุมทั้ง2 indicator นะคะ แสดงว่าเราจะตอบ choice ไหนคะ 1 2 3 หรือ 4 choice ที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือ choice ที่ 2 นั่นเอง โอเคไหมคะนักเรียน ทีนี้ โจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์ข้อนี้ครูให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวครูจะไปสอนในคลาสชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่ง ส่วนโจทย์ข้อนี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ จงบอก pH ของสารละลายนะคะ ช่วง pH ของสารละลาย จากอินดิเคเตอร์ 1 2 3 4 5 นะคะ เมื่อหยดลงไปแล้วเห็นสารละลายเป็นสีดังนี้นะคะ นักเรียนเขียนช่วงที่ซ้อนทับกันหรือ intersect กันออกมานะคะ แล้วตอบช่วง pH ของสารละลายให้ถูกต้อง โอเคไหมคะ?